วันนี้ THEGREADT จะมานำเสนอกระเพาะปลาน้ำแดงนะฮะ เป็นน้ำแดงแท้ไม่ย้อมแมวนะฮะ ดูกระเพาะปลาเนี่ยสั่งซื้อแบบหลอดมา ตอนแม่งส่งมาหลอดแม่งเท่านี้ เราอยากได้หลอดแบบเล็กๆแบบ 3-4 นิ้วอะแม่งส่งมาอันเท่านี้ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงทั้งหมดนะฮะ ส่วนผสมทั้งหมด ก็ตามนี้เลยนะฮะ จริงๆมันก็อยากใส่เนื้อปูนะ แต่มันแพงเราเลยไม่ใส่นะฮะอกไก่ซูวีมีก็ขูดโรยไปนะฮะ แต่ว่าผมไม่กินอะ ไม่ชอบแบบเนื้อไก่อะ ก็จะใส่เท่าที่ จำเป็นเท่านั้นนะฮะ เพราะจริงๆอยากกินแต่กระเพาะปลา ไข่ก็ไม่มีไข่นกกระทานะฮะ ใช้ไข่ไก่แทน ไข่ไก่ลูกเล็กๆนะฮะ ก็พอแทนได้แหละ คล้ายๆกันแหละ ไข่นกกระทามันดูดีกว่าเฉยๆนะฮะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มจากหั่นกระเพาะปลาชิ้นเล็กๆนะฮะ แล้วก็เอาไปต้ม คือถ้าแช่ต้องแช่ครึ่งวันไง แต่ถ้าต้มอ่ะ ถ้าเป็นอันใหญ่ๆอย่างเงี้ย ต้ม5 นาทีเสร็จแล้ว พอมันนิ่มก็พอนะฮะ แล้วเอามาบีบน้ำออก ประมาณ3 น้ำอ่ะ เพื่อไล่น้ำมันนะฮะ บีบน้ำออกไม่ต้องบีบแรงนะเดี๋ยวยุ่ย เสร็จแล้วก็เริ่มต้มไก่กันเลยนะ ไก่สด ทุกอย่างใส่ไปพร้อมน้ำ ใส่เครื่องตุ๋นลงไป ใส่เห็ดหอมลงไป นะฮะ เกากี้ยังไม่ต้องใส่ แต่ใส่เลยก็ได้อ่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้จีน นะฮะ ใส่ ซอสต่างๆนานาของเรา เหยาะเข้าไป ซอสถั่วเหลืองซีอิ๊วขาวนะฮะพริกโฉ น้ำมันงายังไม่ต้องใส่เพราะเดี๋ยวเราต้องตักมันพวกมันไก่ มันที่เหลือค้างจากกระเพาะปลาเนี่ยออกก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนใส่ซอส ก็อัดลงไป พริกไทยนะฮะรากผักชีไข่ตามลงไป เราใส่ไข่ก่อนเลยเพราะเราชอบไข่แบบเปลือกนอกแบบ ไข่ขาวด้านนอกแข็งๆอ่ะ นะฮะนี่เกากี้นะฮะ คือถ้าอยากได้ไข่นิ่มๆก็ใส่ทีหลังนะฮะ แล้วก็ตักมันออกนะพอเดือดสัก10 นาทีแล้วตักมันออก ตักมันออกนี่ได้ขนาดนี้เลยนะ มันไก่มันไอโครงไก่กับมันของ ไอเนี่ย กระเพาะปลานะฮะต่อไปใส่เหล้าจีน เหล้าจีนก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะที่เป็นเหล้าจีนนะ หรือไม่ก็มิรินหรือโชจูก็ได้ แต่ว่าเหล้าจีนมันผมว่า มันขับกลิ่นเครื่องเทศอะแล้วนี่ก็เป็นน้ำมันงานะฮะใส่หลังจากเหล้าจีนตอนมันเดือดเดือดแล้วเนี่ยตอนเดือดเดือดแล้วค่อยใส่เหล้าจีนนะแล้วตามด้วยน้ำมันงา เหล้าจีนคุณสมบัติคือขับเครื่องเทศนะขับกลิ่นเครื่องเทศแล้วก็พอต้มสักพักหนึ่งเอาโครงไก่ออก พอเปื่อยได้แล้วพอไก่พวกไก่เปื่อยแล้วโครงไก่ออกมันเกะกะนะฮะ แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งก็ใส่กระเพาะปลาลงไปใกล้จะกินได้แล้วนะฮะ กระเพาะปลาเนี่ยเราต้มมาก่อนแล้วแล้วก็ ต้มอีกแป๊บเดียวพอประมาณ15 นาทีได้นะ เราก็มาเตรียมไอ้นี่ไว้แป้งเท้ายายม่อมนะฮะ เตรียมใส่น้ำเตรียมไว้เลย เดี๋ยวเราจะแยกหม้อเพราะว่าหม้อเนี่ยมันใหญ่ ถ้าจะกินทีเดียวก็เอาแป้งใส่ในหม้อนี้เลยนะฮะ
I'll give you pleasure.
เนี่ยรอให้มันเดือดเสร็จเรียบร้อยกระเพาะปลามันก็จะแบบสีเข้มๆแบบนี้นะฮะ ก็คือกินได้ละ ถ้าจะกินทั้งหม้อจะเป็นงานเลี้ยงใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็เอาแป้งใส่ในนี้เลย แต่ผมจะกินแบบมื้อทีละมื้อผมก็แยกใส่หม้อเล็กนะฮะ ใส่ถ้วยเล็กแบบเนี้ยแล้วค่อยเอาแป้งใส่ เวลาเก็บจะได้เก็บอันที่หม้อใหญ่ที่ยังไม่ได้มีแป้งไง สามารถเก็บใส่ฟรีซเก็บใส่อะไรตู้เย็นได้สบายเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เราจะกินแค่มื้อเดียวเนี่ย เราก็ใส่หม้อเล็กอย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยมาใส่แป้งนะฮะ ใส่แป้งปุ๊บต้องคนทันทีนะ ไม่งั้นแป้งสุกเป็นก้อนนะ ต้องแบบว่าทำให้แป้งมัน ไม่อยู่เป็นกลุ่มอ่ะ ให้มันละลายคนไปนะฮะ ก็ใส่แป้งก็พอประมาณความเหนียวก็แล้วแต่ชอบนะฮะ เนี่ยผมชอบเหนียวประมาณนี้นะฮะ ประมาณราดหน้านี่แหละ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จแล้วกระเพาะปลาของเราน่ากินไหมล่ะเพื่อน เป็นกระเพาะปลาน้ำแดงแท้ด้วยไม่ย้อมแมวนะฮะ หากินยากมาก สวัสดีครับ